ไม่อยู่กับลูกจะสร้างพ่อแม่มีอยู่จริงยังไงดี สวัสดีค่ะ พบกับกันนมแม่ค่ะ คุณแม่หลายท่านมีความจำเป็นต้องฝากลูกไว้กับคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคนละจังหวัดนะคะทำให้ไม่ได้สามารถเลี้ยงลูกเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ปรึกษาพี่กันว่า แล้วจะสร้างพ่อแม่มีอยู่จริงได้ไหม สร้างยังไง คลิปนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ วิธีการสร้างพ่อแม่มีอยู่จริงกรณีที่เราไม่ได้อยู่กับลูกนะคะ ข้อแรกค่ะ โทรหาลูกเป็นประจำค่ะ ถ้าจะให้ดีก็เป็นวิดีโอคอลจะได้เห็นหน้าเห็นตากันนะคะ โดยเทคนิคก็คือเราโทรในช่วงเวลาเดิมๆนะคะ เป็นประจำทุกวันค่ะ ลูกน้อยจะรอคอยค่ะ ช่วงเวลาที่คุณพ่อแม่โทรหาค่ะ เวลาโทรก็พูดคุย ให้ลูกคุยตอบกลับ ส่งเสียงตอบกลับนะคะ หรือจะเล่านิทานผ่านวิดีโอคอลก็ได้เลยนะคะ ไม่ได้ทำให้ลูกเสียสมาธิอย่างใด เพราะเป็นการสื่อสารสองทางค่ะ ข้อที่สองค่ะ ไปหาลูกเป็นประจำนะคะ อย่างสม่ำเสมอค่ะ อย่าทิ้งไว้เลยนะคะ กลับได้บ่อยแค่ไหนยิ่งดีค่ะ ลองทำตามดูสองข้อนี้นะคะ ก็จะช่วยสร้างพ่อแม่มีอยู่จริงในกรณีที่เป็นพ่อแม่ที่ห่างไกลลูกค่ะ คลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เต้านมเล็กจะมีน้ำนมให้ลูกกินไหม สวัสดีค่ะ พบกับกันนมแม่ค่ะ คุณแม่หลายท่านนะคะ หรือสาวๆค่ะ หลายคนอาจจะกังวลค่ะโอ้เป็นคนไม่ค่อยมีเต้านมค่ะ ประมาณว่าคัพ เอ แบบนี้นะคะ หลังคลอดจะมีน้ำนมไหม พี่กันมีข่าวดีมาบอกค่ะ สำหรับขนาดของเต้านมนะคะ ไม่มีผลต่อการสร้างน้ำนมค่ะ คุณแม่จะมีการสร้างน้ำนมที่ปกติค่ะ ดังนั้นถ้าคัพ A คัพ B คัพ C ค่ะ สามารถสร้างน้ำนมได้เหมือนกันค่ะ หากทำถูกต้องตามหลักวิธีการ ดูดเร็ว ดูดบ่อย ดูดทุกวิธี และดูดเกลี้ยงเต้าค่ะ แต่ค่ะ สิ่งที่มีผลนะคะ คือขนาดเต้านมที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ตั้งแต่ตั้งครรภ์นะคะ จนถึงหลังคลอดค่ะ คุณแม่ที่ยังไม่ได้ท้องนะคะ คัพ A พอตั้งครรภ์ปุ๊บ เปลี่ยนเป็นคัพ B คัพ C แบบนี้แสดงว่าต่อมน้ำนมจะทำงานปกติค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่คัพ A ตั้งครรภ์ก็แล้วคลอดก็แล้วนะคะ ยังคัพ A เหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ แสดงว่าคุณแม่มีโอกาสที่การสร้างน้ำนมจะผิดปกติค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครเคยใช้ผลิตภัณฑ์ทินนี่โนตตัวไหนคอมเมนต์บอกบ้างค่ะ ซึ่งบ้านพี่กันเนี่ยใช้เป็นประจำก็คือผ้าเปียกน้ำเกลือเนาะแล้วก็เป็นสเปรย์น้ำเกลือค่ะ จะบอกว่าสเปรย์น้ำเกลือเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่เด็กหนึ่งเดือนเลยนะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กหนึ่งเดือนนะคะ จนถึงทุกคนในครอบครัว ซึ่งพี่กันก็ใช้เพราะว่าเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เวลาที่ลูกมีน้ำมูกคัดจมูกเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องถึงขั้นล้างน้ำเกลือนะ ก็คือกรณีที่มีน้ำมูกแค่คัดจมูกหรือน้ำมูกนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือได้เลย หรือในเด็กที่เพิ่งเคย ล้างจมูกที่จะฝึกการล้างจมูกนะคะ หรือเด็กที่ต้านการล้างจมูกเราสามารถใช้สเปรย์น้ำเกลือ ได้นะคะ คือของทินิโนนเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะอ่าหัวฉีดเขา นี่เห็นไหมคะ อ่าก็จะเป็นสเปรย์ฝอยละอองนะคะ นุ่มๆนะคะ เวลาที่ลูกอะค่ะมีน้ำมูกใช่ไหมคะในเด็กทารกที่ยังสั่งน้ำมูกไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถใช้เป็นตัวนี้นะคะ ที่ดูดน้ำมูกนะคะ ดูดเข้าไปในรูจมูก ดูดเพื่อเอาน้ำมูกที่เหนียวๆออกค่ะ คือพ่นสเปรย์น้ำเกลือก่อนแล้วก็ใช้ที่ดูดน้ำมูกดูดน้ำมูกตามนะคะ